สวัสดีครับผมชื่อนายธาราตันทธรเลิศนะครับชื่อชื่อเทนครับ ขณะนี้เราก็มาดูการแข่งขันมาดูการซ้อมของนักกีฬาจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีทั้งเยาวชนและทั่วไปนะครับซึ่งมาซ้อมเก็บตัวกับการแข่งขันที่ ตลาดเป็นของเยาวชนแห่งชาตินะครับแล้วก็แข่งที่ศรีสะเกษ ของทั่วไปและสูงอายุด้วยนะครับ ขณะนี้ เป็นการซ้อมของนักกีฬาของตัวจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับมีทั้งเยาวชนและทั่วไปด้วยนะฮะ ความพร้อมของนักกีฬาตอนนี้นะครับระหว่างการระหว่างการซ้อมเนี่ยความพร้อมก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแต่ว่า มันมีถ้าเกิดการแข่งขันมาเกิดขึ้นภายในประมาณเดือนนี้นะครับหรือว่าหลังหรือช่วงก่อนเมษาเนี่ยก็ความพร้อมของนักกีฬาน่าจะพร้อมที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า นักกีฬาได้ซ้อมเต็มที่และเป็นการรวมกลุ่มกันเต็มที่เพราะว่ามีมันมีการโควิดระบาดทำให้เด็กมันจะมีเรียนออนไลน์กันด้วยที่บ้านด้วยทำให้สามารถรวมกลุ่มกันได้ง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดการแข่งขันเนี่ย ถ้ามีเนี่ยผมคิดว่าเชียงใหม่น่าจะทำได้ตามเป้าหมายของของท่านประธานนะครับแล้วก็ส่วนถ้ามันไม่มีการเกิดแข่งขันเกิดขึ้นเพราะว่ามีโควิดระบาดเนี่ยก็อาจจะให้นักกีฬาส่วนใหญ่เก็บตัวซ้อมเหมือนเดิมเพราะว่ามีแมตช์การแข่งขันของลอนเทนนิสมากสมัยนี้มีแมตช์มีแมตช์กันมากขึ้นนะครับทีนี้เพราะฉะนั้น นักกีฬาของผมน่าจะน่าจะซ้อมอย่างต่อเนื่องและทำให้แล้วก็มามาแข่งอาชีพของตัวเองได้ด้วยแล้วก็มีแมตช์มีแมตช์เยาวชนด้วยครับผม การที่จะสร้างนักกีฬาชายหรือหญิงระดับเยาวชนนะครับซึ่งเข้าไปอยู่ในทีมชาติหรือว่าอาชีพระดับโลกก็ตามนะครับผมคิดว่าปัจจัยในการสร้างนักกีฬาเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับปัจจัยอย่างแรกผมคิดว่าเป็นปัจจัยโค้ชของในในในภาคนั้นแต่ละภาคหรือว่าในภาคเหนือหรือเชียงใหม่ของเรานะครับซึ่งโค้ชในเชียงใหม่อาจจะมีไม่เยอะหรือว่าโค้ชที่มีได้ใบมาประสบการณ์ที่มันมากพอที่ทำให้นักกีฬาของเชียงใหม่เราไปได้เนี่ยมันมันไม่พอผมคิดว่า ทางผู้ใหญ่ใจดีน่าจะให้การสนับสนุนได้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 ไม่ได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ปัจจัยอย่างนึงคือปัจจัยของครอบครัวปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ หลายๆอย่างว่าปัจจัยเนี่ย ถ้านักกีฬามีไอดอลของตัวเองเช่นพลาดอนหนึ่งมีแทมมารีหรือนายอย่างเงี้ยครับคิดว่านักกีฬาที่เยาวชนของในเมืองไทยเนี่ยน่าจะเป็นมีแรงบันดาลใจให้นักกีฬาอยากเล่นอยากจะเป็นอาชีพมากขึ้นนะครับแล้วก็ แล้วก็ผู้ปกครองผู้ปกครองว่าผู้ปกครองจะต้องเอากับนักกีฬาด้วยพอนักกีฬาเหนื่อยพักไปเรียนนักเรียนผู้ปกครองเขาเข้าใจเนี่ยคิดว่าน่าจะ น่าจะต่อติดน่าจะทำให้นักกีฬาคนคนหนึ่งเนี่ยไปได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภกิจพานิชกุล ชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับ ตอนนี้เป็นนักเทนนิสตัวแทนของจังหวัดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จะมีแผนแข่งที่ ศรีสะเกษในรายการกีฬาแห่งชาติครับ ส่วนเป้าหมายในการเล่นเทนนิสนะครับ ก็อยากจะได้เหรียญกีฬาแห่งชาติสักครั้งหนึ่งนะครับ ให้กับจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดที่ผมอยู่ ได้เล่นเทนนิสตั้งแต่เด็กครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวุฒิกรเรืองปานครับ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับ เป็นนักเทนนิสเยาวชนตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ครับผม อีเวนต์ต่อไปที่จะไปแข่งคือเยาวชนแห่งชาติครับ อ่าส่วนเป้าหมายของนักเทนนิสที่จะไปต่อคือ ผมจะก้าวเข้าสู่แมตช์อาชีพครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภวรรณศรีพลพัฒน์ เป็นตัวแทนนักกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดตราดค่ะ เป้าหมายในการเล่นเทนนิสก็คืออยากจะไปเป็นตัวแทนในมหาวิทยาลัยค่ะ